สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ได้เวลามารีวิวรองเท้าคู่นี้ครับ HOKA Rincon 3 และเราจะเปรียบเทียบมันไปพร้อมกับคู่นี้เลย Clifton 8 นะครับ จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับ โอเค หลังจากที่นำเจ้าคู่นี้นะครับ Rincon 3 ไปทดสอบมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ได้เวลามารีวิวแล้วสำหรับคู่นี้ครับ Rincon 3 นะครับ ผมขออนุญาตเปรียบเทียบไปพร้อมกับคู่นี้เลยละกัน Clifton 8 เพราะว่าออกมาในช่วงเวลาที่ใกล้กันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็ถามว่า เอ๊ะ และไอ้2คู่นี้เนี่ยมันต่างกันยังไง เราจะเลือกซื้อคู่ไหนดี เราเป็นนักวิ่งแบบนี้เราจะเลือกซื้อคู่ไหน ถ้าเราเป็นนักวิ่งอีกแบบหนึ่งเราจะเลือกซื้อคู่ไหน วันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มต้นแรกก่อนเลยนะครับ เรามาฟังกันที่สเปคของรองเท้าคู่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับ Rincon 3 นะครับ ด้านท้ายเนี่ยสูง 26 หน้าเท้าสูงที่ 21 มิล น้ำหนักในขนาด 10 US นะครับ ขนาดที่ผมใส่อยู่ 10 US คู่นี้นะ อยู่ที่ 222 กรัมครับ ส่วนคู่นี้ Clifton 8 นะครับ บริเวณส้นสูงอยู่ที่ 29 มิลลิเมตรนะครับ หน้าเท้าสูง 24 น้ำหนักในขนาด 10 US อยู่ที่ 267 กรัมนะต่างกันนะครับ ต่างกันเกือบ 40 กรัมเลยทีเดียวนะ ส่วน drop นะครับ อยู่ที่ 5 เท่ากัน รายละเอียดของรองเท้าเพิ่มเติมนะครับ upper เป็นผ้า Engineer Mesh แบบนี้นะครับ ความต่างอีกอันหนึ่งคือลิ้นรองเท้านี่ ลิ้นรองเท้าของ Rincon 3 ก็จะเป็นแบบบางนะครับ แล้วก็บริเวณส้นเท้า heel cup ก็จะบาง คือโดยรวมของ upper เนี่ย Rincon 3 เนี่ยลดน้ำหนักลง เพราะนั้นก็จะทำให้ทุกอย่างมันบางลงนะครับ เบาขึ้น ส่วนของ Clifton 8 ก็จะดูพรีเมียมกว่านะครับ แล้วก็บริเวณลิ้นก็จะบุนวมหนานุ่ม ส้นเท้า heel cup ก็จะดูหนานุ่มมากกว่า นี่คือสิ่งที่ upper นั้นระหว่าง 2 รุ่นนี้นั้นต่างกันนะครับ ส่วนเมื่อกี้ตัวโฟมใช้ตัวเดียวกันนะครับ เป็น EVA ที่ออกแบบขึ้นมาพิเศษของทาง HOKA นะครับ โฟมใช้ตัวเดียวกัน ส่วน outsole นี่ outsole ด้านล่าง เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่า outsole ของ Clifton 8 จะมีปริมาณยางที่มากกว่า Rincon 3 นะครับ สังเกตจากตัว outsole ที่เป็นยางเพิ่มความทนทานครับ ทีนี้ถัดมานะครับเรื่องของการสวมใส่กันบ้างหลังจากที่ทดลองใส่ทั้ง2คู่ดูแล้วนะครับ การสวมใส่ต้องบอกเลยครับว่า HOKA เป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายและใส่สบายมากนะครับ พื้นที่บริเวณ toe box นะของ Rincon เอง หรือว่าตัว Clifton 8 เองเนี่ยนะครับ มีขนาดที่กว้างช่วยให้เราสวมใส่รองเท้าได้แบบสบายนะครับ นิ้วเท้าเราก็ขยับได้ค่อนข้างอิสระทีเดียว นี่ขนาดหน้าปกตินะ ถ้าใครที่เท้าบานกว่านี้กว้างกว่านี้ คุณไม่ต้องกังวลเพราะเขามีขนาดหน้ากว้างให้เลือกอีกด้วยนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของทรงรองเท้าแบบนี้เลยนะครับ ทรงรองเท้าเนี่ยถ้าดูลักษณะไม่ค่อยมีส่วนเว้าส่วนโค้งมากเท่าไหร่ทำให้เวลาที่เราสวมรองเท้าลงไป เหยียบลงไปบนพื้นรองเท้านะครับ เราจะยืนได้เต็มๆฝ่าเท้ามาก ไม่ต้องกังวลเรื่องอุ้งเท้าตก เหมือนรองเท้าพวก super shoe หลายๆคู่เนี่ยเราเจอปัญหานี้ แต่คู่นี้ไม่มีปัญหานะครับ เราสามารถยืนได้แบบเต็มๆเท้า ถ้าเปรียบเทียบเรื่องการสวมใส่แล้ว ผมคิดว่าทั้งสองคู่นี้นั้นไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ เพราะรูปทรงของโครงสร้างรองเท้านั้นใกล้เคียงกันมาก แต่สิ่งที่ต่างกันนิดหน่อยก็คือว่า feeling การใส่เนี่ย Clifton 8 จะให้ความรู้สึกที่ดีกว่า มันมีความ หนานุ่มนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย มันก็จะโปร่งโล่งนะครับ ส่วนเรื่อง feeling การสวมใส่นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลย บางคนอาจจะชอบแบบนุ่มๆนะครับ มี support เยอะๆ แบบนี้ก็อาจจะชอบ Clifton 8 ส่วนใครที่ชอบแบบเบาๆหน่อยนะครับ โล่งๆนิดนึงนะครับ ลิ้นรองเท้าบางๆ แบบนี้ บุบริเวณรอบข้อเท้าไม่ได้หนามาก ก็อาจจะชอบ Rincon 3 อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็คือ feeling ที่ได้จากการวิ่งบ้างก็แล้วกัน feeling ได้จากการวิ่งบ้าง ทั้ง 2 คู่นี้เนี่ย จังหวะการเปลี่ยนเท้า transition ของเท้านะครับ จากซ้ายมาขวา เท้าซ้ายไปเท้าขวา จังหวะที่เราก้าวเนี่ยนะครับเขามี early stage Meta Rocker เหมือนกัน เพราะฉะนั้น feeling ในการวิ่ง จังหวะในการสับเปลี่ยนเท้าเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ แต่ความรู้สึกที่สัมผัสได้ก็คือตัวของความนุ่ม ความเด้งของตัวโฟมที่เขาปรับจูนมาให้แตกต่างกัน กลับไปที่ตอนเริ่มต้นแรกนะที่ผมบอกถึงสเปคไปก่อน ตัว Clifton 8 นะครับ Clifton 8 เนี่ยตัวโฟมนะครับ โฟมบริเวณส้นเท้านี่สูงถึง 29 มิลลิเมตรและหน้าเท้าสูง 24 ถ้าจะสังเกตนะครับ มันมีปริมาณเนื้อโฟมนะมันมีมากกว่าตัว Rincon 3 นะครับ เมื่อปริมาณเนื้อโฟมมีมากกว่า สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับเพื่อนๆ ความหนานุ่ม feeling ที่เราได้จาก Clifton 8 ก็จะเป็น feeling ให้ความรู้สึกนุ่มเวลาที่เราวิ่งนะครับ ส่วนของ Rincon 3 เนี่ย ความนุ่มอาจจะลดลง แต่เราจะได้การตอบสนอง เราจะได้แรงเด้งที่มากขึ้นจากตัวโฟมนะครับ อันนี้ feeling ที่แตกต่างกันชัดเจนมากนะฮะ ถ้าลองวิ่งแบบ pace เร็วๆเนี่ยจะเริ่มเห็นได้ชัดเลยว่าคู่นี้เนี่ยวิ่ง pace เร็วๆแล้วไม่สนุก วิ่ง pace 5 pace 4เนี่ยจะไม่ค่อยสนุกละ แต่คู่นี้เนี่ยยังพอได้อยู่นะครับ สบายสนุกมากนะครับ ทีนี้ 2 คู่นี้เหมาะกับใคร 2 คู่นี้เหมาะกับใครนะครับ เนื่องจากมันมีความใกล้เคียงกันมาก ผม แนะนำอย่างนี้ก็แล้วกันครับ นักวิ่งที่เป็นหน้าใหม่นะ beginner เลยนะครับ อยากหารองเท้า คือเพิ่งเริ่มต้นวิ่งนะครับ แล้วก็อยากจะหารองเท้าวิ่งสักคู่หนึ่งที่ให้ความรู้สึกดีในการวิ่ง ให้ความรู้สึกนุ่มนะครับ support เยอะๆนะผมก็จะแนะนำ Clifton 8 คู่นี้ นะครับ ถ้าคุณเป็นนักวิ่งหน้าใหม่นะ กับ 2 คือคนที่วิ่งมาสักระยะและวิ่งไกลหรือซ้อมไกลซ้อมมาราธอนอะไรมาแล้วนะครับ เป็นนักวิ่ง มีฝีมือพอสมควรละ ในวันที่คุณอยากจะ recovery ร่างกายนะครับในการซ้อมวิ่งจ๊อกๆ สบายๆ เบาๆ ผมก็จะแนะนำ Clifton 8 เหมือนกัน มี 2 กลุ่มนะครับ มี 2 กลุ่ม ส่วนนักวิ่งที่วิ่งมาสักพักหนึ่งพ้นจาก beginner มาแล้ว อยู่ตรงกลาง แล้วอยากจะหารองเท้าที่รองรับการซ้อมที่หลากหลายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นซ้อมยาว ซ้อม tempo ซ้อม interval นะครับ ผมจะแนะนำคู่นี้ครับ Rincon 3 เพราะคู่นี้ถูกออกแบบมาให้มันรองรับการซ้อมที่หลากหลายมากขึ้น เรียกว่าคู่เดียวจบ ซื้อคู่นี้คู่เดียวจบเลย คุณซ้อมได้ทุกประเภท แต่ถ้าเกิดคุณพอมีbudget หน่อยนะครับ อยากจะแยกประเภทของมันนะครับ ก็อาจจะซื้อ Clifton 8 มา แล้วก็เก็บพวก Rocket X เอาไว้ซ้อมพวก Tempo Interval ก็ได้น่าจะสนุกกว่า สรุปง่ายๆเลยนะครับ ใครที่เป็นสายนุ่มนะครับ แบบชนิดถอนตัวไม่ขึ้นแล้วนะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแล้วเนี่ย ผมจะแนะนำให้ซื้อคู่นี้ Clifton 8 นะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการความหลากหลาย อยากจะใส่ซ้อมในทุกประเภท จะแนะนำให้ซื้อ Rincon 3 ส่วนตัวนะครับ ผมเลือกอะไรนะครับระหว่าง 2 คู่นี้นะครับหนึ่งเลยคือผมเป็นคนชอบรองเท้าน้ำหนักเบา เพราะฉะนั้นพอบอกว่าน้ำหนักเบาปุ๊บเนี่ย Rincon 3 มันมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับ มันไม่ต้องไปเลือกคู่อื่นเลย เพราะคู่นี้น้ำหนักแค่ 222 กรัม และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันให้ความนุ่มที่ไม่มาก แต่มีแรงเด้ง มีแรงตอบสนองกลับที่ดีกว่าตัว Clifton 8 นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวและเป็นความชอบของผมเองนะครับ ส่วนราคา 2 คู่นี้นั้น ตอนนี้ทั้ง 2 คู่นี้วางจำหน่ายแล้วนะครับ ราคาทั้ง 2 คู่ก็ต่างกันนิดหน่อย คู่นี้ Clifton 8 อยู่ที่ 4,990 บาทครับ ส่วนคู่นี้ Rincon 3 อยู่ที่ 4,490 บาท ห่างกัน 500 บาท เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าจะเลือกคู่ไหนดี แต่อย่างที่ผมแนะนำไปนะ ถ้าเป็นนักวิ่งหน้าใหม่เลยนะ หารองเท้าแบบ support เยอะๆ ชอบความนุ่มความสบาย ผมจะแนะนำให้ซื้อ Clifton 8 ก่อน ลองก่อน แล้วถ้าเกิดคุณชอบ คุณอยากจะขยับขยาย คุณอยากจะเปลี่ยนรองเท้าใหม่ เพื่อใช้ในการซ้อมที่หลากหลายขึ้น ก็จะแนะนำให้ไปซื้อตัวนี้ต่อนะครับ นั่นคือ Rincon 3 นั่นเองครับ ทั้ง 2 คู่ 2 รุ่นนี้นะครับ ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับ ตอนนี้เข้าไปซื้อออนไลน์กันได้ที่ www.left.co.th นะครับ หรือถ้าหน้าร้านเปิดแล้วเราก็แวะกันไปลองรองเท้าได้ที่ Hoka Experience Store Central World หรือจะไปที่ Left Runner ทุกสาขาก็ได้ ทั้ง 2 คู่นี้ผมใส่ตรงไซส์นะครับ 10 US ใส่ตรงไซส์ใส่แล้วสบายกำลังดีไม่มีปัญหา ใครที่เป็นแฟนของ Rincon ตามมาตั้งแต่รุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 จะไปต่อในรุ่นที่ 3 ไหม หรือใครที่ซื้อมาแล้วมีความเห็นยังไง รู้สึกยังไงกับรองเท้า Hoka Rincon 3 คู่นี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด แต่จะมีรองเท้าคู่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ วันนี้ผมปอจากวิ่งในการปั่นไอดีลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ